ชาวอินเดียคนหนึ่งเดินเข้าไปในธนาคารที่นิวยอร์กเขามุ่งไปหาเจ้าหน้าที่แผนกสินเชื่อ แล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นจะกลับไปทำธุระที่อินเดียประมาณ 2 อาทิตย์ จะขอกู้เงิน 5,000 ดอลลาร์ เจ้าหน้าที่สินเชื่อเลยบอกว่าต้องขอหลักทรัพย์ค้ำประกันด้วยนะ ชายหนุ่มคนนั้นก็เลยโชว์กุญแจรถเฟอร์รารี่คันใหม่เอี่ยมที่จอดบนถนนหน้าธนาคาร พร้อมแสดงหลักฐานทะเบียนรถเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง เจ้าหน้าที่สินเชื่อที่ตกลงจะรับรถคันนี้ไว้เป็นหลักประกัน และเมื่อชาวอินเดียคนนั้นได้เงิน 5,000 กลับไปเรียบร้อยแล้ว ประธานธนาคารและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทราบเรื่อง ต่างก็นึกขำที่ชาวอินเดียนำรถเฟอร์รารี่คันละ 250,000 มาเป็นหลักประกันเงินกู้แค่ 5,000 ว่าแล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ขับเฟอร์รารี่เข้าไปจอดในที่จอดรถใต้ดินของธนาคาร 2 สัปดาห์ผ่านไป ชาวอินเดียคนนั้นกลับมาพร้อมชำระเงินกู้ 5,000 และดอกเบี้ย 15.41 ดอลลาร์ เจ้าหน้าที่สินเชื่อกล่าวว่า คุณครับทางเรามีความยินดีที่จะได้ทำธุรกิจร่วมกันกับคุณ และธุรกรรมในครั้งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ว่าแต่เราสงสัยนิดหน่อยก็คือ ตอนที่ท่านไม่อยู่ เราตรวจสอบแล้วว่าท่านเป็นมหาเศรษฐี แต่สิ่งที่เราสงสัยคือทำไมท่านต้องเดือดร้อนมากู้เงินแค่ 5,000 ด้วยล่ะครับ ชาวอินเดียคนนั้นตอบว่า แล้วมีที่ไหนในนิวยอร์กที่ผมจะจอดรถของผม 2 อาทิตย์ โดยเสียค่าจอดแค่ 15.41 ดอลลาร์ด้วยล่ะครับ พร้อมทั้งมั่นใจได้ด้วยว่า จะมีคนดูแลรถเป็นอย่างดีไม่ถูกขโมยเมื่อผมกลับมา พอพูดจบชาวอินเดียคนนั้นก็เดินยิ้มกลับออกไป เรื่องที่มาดามเพิ่งเล่าจบไปนี้สอนให้เรารู้ว่า ความรู้นั้นมีค่ามากกว่าทองคำ